ทันตแพทย์หญิงมุนินชัยชาโลธรนะคะ เรียกว่าหมอมี่ก็ได้ค่ะ เป็นคุณหมอเฉพาะทางด้านทันตกรรมหัตถการ หรือในบางที่เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าทันตกรรมบูรณะค่ะ ทันตกรรมเพื่อความสวยงามก็คือการให้การรักษาทางทันตกรรมที่เกี่ยวข้องกับฟันแล้วก็เหงือกภายในช่องปากเรานี่แหละนะคะ เพื่อแก้ไขให้คนไข้เนี่ยมีรอยยิ้มที่สวยงามมากขึ้น ก็ถ้าเกิดสมมติได้รับการรักษาทางด้านทันตกรรมเพื่อความสวยงามแล้ว คนไข้ส่วนใหญ่ก็จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของรอยยิ้มทำให้มีรอยยิ้มที่สวยงามมากขึ้นได้ค่ะ การรักษาที่ Double Smile นะคะ ก็จะได้พบกับคุณหมอเฉพาะทาง เพื่อออกแบบแล้วก็ประเมินรอยยิ้ม ก่อนที่จะให้การรักษาก็จะมีการตรวจประเมินสุขภาพช่องปาก วางแผนการรักษาที่เหมาะกับคนไข้แต่ละคนค่ะ แล้วก็ค่อยตกลงแผนการรักษาร่วมกับคนไข้นะคะ จะเป็นการตกลงร่วมกันระหว่างคนไข้แล้วก็หมอ สุดท้ายจะได้แผนการรักษาที่เหมาะสม เสร็จแล้วเราก็ค่อยทำการรักษาตามแผนการนั้นนะคะ